และนี่ก็คือที่สุดของความหรูหราน่าใช้งานเลยนะครับกับรถสไตล์ผู้บริหารคันนี้ คุณผู้ชมท่านไหนนะครับถ้าพลาดคลิปนี้ไปนะครับบอกได้เลยว่าพลาดมาก ๆ เลยกับ BMW Series 7 คันนี้รุ่น Top Option เต็มนะครับพลังงานทางเลือก Plug-in Hybrid ด้วย และคันนี้นะครับประหยัดกว่ารถใหม่ป้ายแดงเนี่ยถึง2,600,000 บาทเลยที่สำคัญรถคันนี้นะบอกได้เลยว่าออปชั่นมาคุ้มค่าเกินเบอร์มาก ๆ เลยนะ นี่คือที่สุดของความหรูหราครับความประหยัดของเขานะครับประหยัดน้ำมันได้ถึง 55 กิโลเมตรต่อลิตร เป็นระบบ Plug-in Hybrid ที่อัตราการเร่งดีขับสนุกประหยัดน้ำมัน ซึ่งคันนี้นะครับมี warranty นะครับ BSI BRI นะครับถึงปี 2028 เลย เรามาเริ่มต้นกันที่ด้านหน้าเลยนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นสีแบบ mineral gray นะครับสีเทาแบบนี้นะครับสภาพสวยมากๆเลยฝากระโปรงไม่มีริ้วรอยโลโก้ BMW นะครับครอบสีฟ้าพลังงานทางเลือกสภาพสวยใหม่นะฮะมาพร้อมกับ kidney grille ที่เขาดีไซน์มาแบบใหม่นะทันสมัยมากๆเลย ทั้งซ้ายและขวาเลย แล้วก็มีกล้องรอบคันให้ใช้งานที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับยังมีในส่วนของ Iconic Glow Lighting นะครับตรงนี้เวลาขับตอนกลางคืนนะก็เรียกได้ว่าส่องสว่างแล้วก็โดดเด่นดูหรูหราดูน่าเชื่อถือมากๆ ไฟหน้าของเขานะดีไซน์สวยใหม่เลยนะครับเป็นไฟหน้าแบบ Crystal Lighting นะครับแล้วก็มาพร้อมกับ BMW LED ซึ่งเป็นไฟหน้าแบบ Projector Lens LED 2 ดวงนะหรือว่า Dual Projector Lens นั่นเอง อย่างคันนี้นะครับเป็นรุ่นท็อปนะฮะรุ่น M Sport เพราะฉะนั้นชุดแต่งต่างๆนะฮะจะเป็น M Aero Part นะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์รอบคันเลยน็อตฝากระโปรงนะครับสภาพสวยใหม่เดิมทุกจุดเลยครับสภาพคานหน้านะครับน็อตต่างๆนะครับแล้วก็สภาพฝาครอบเครื่องนะครับไม่มีรอยชำรุดไม่มีรอยแตกหักสภาพสวยมากรถบ้านแท้100%ครับสำหรับเครื่องยนต์นะครับคันนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์พลังงานทางเลือก Plug-in Hybrid ซึ่งมีเครื่องยนต์สันดาปด้วยเครื่องยนต์สันดาปนะครับหรือว่าเครื่องยนต์น้ำมันนะฮะจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 3.0 ลิตร 6 สูบ 24 วาล์วนะนอกจากนั้นนะครับมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติที่เป็นเกียร์อัตโนมัติ 8 speed Steptronic ด้วยนะครับและที่สำคัญคือระบบการขับเคลื่อนของเขาเป็นแบบ 4 ล้อนะครับ X-Drive นั่นเองการขับขี่เนี่ยถือว่าปลอดภัยแน่นอนอยู่แล้วนะยังไม่พอนะครับมอเตอร์ไฟฟ้าของเขานะครับถ้าชาร์จ 1 ครั้งนะครับ 100%เนี่ยสามารถวิ่งได้ไกลถึง 85 กิโลเมตรเลยนะตอน 1 การชาร์จ และก็อัตราการเร่งของรถคันนี้กับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ0ถึง100นะครับใช้เวลาเพียงแค่ 4.8 วินาทีเท่านั้นที่สำคัญนะฮะ top speed ของเขา 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขับสนุกแน่นอนแต่อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับคันนี้อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันดีมากๆเลยอยู่ที่ 55 กิโลเมตรต่อลิตรล้อแม็กของรถคันนี้นะครับเป็นล้อแม็กแบบสี two-tone หรือว่า bi-color นั่นเองนะครับเป็นแม็ก M Sport นะฮะซึ่งคาลิเปอร์ด้านในนะครับเป็นคาลิเปอร์ M Sport สีน้ำเงินแบบนี้ยางเป็นยางนำเข้า P0 นะครับแล้วก็ซีรีส์ยางของเขาเป็น 255/45 R20 ขอบ 20 นิ้วนะสภาพสวยใหม่ไม่มีรอยเบียดฟุตบาทเลยสำหรับคันนี้นะครับ Luxury Car ที่มีสภาพสวยใหม่แบบนี้นะครับประหยัดกว่ารถใหม่ป้ายแดงเนี่ยถึง2,600,000 บาทยังไม่พอเป็นปีใหม่ไมล์น้อยด้วยแล้วก็ออปชั่นด้านข้างสภาพด้านข้างคือสวยน่าใช้งานมากๆหลังคาเขาเป็นในส่วนของ glass roof นะฮะหรือว่าเป็น Panorama glass roof นั่นเองนะฮะแล้วก็กระจกนะครับติดฟิล์มพร้อมใช้งานรอบคันเส้นสายด้านข้างนี่สภาพสวยเลยนะไม่มีรอยขนแมวครับกระจกมองข้างเป็นแบบปรับแล้วก็พับเก็บไฟฟ้ามีกล้องรอบคันนะฮะมือจับประตูนะครับเป็นระบบ Key Smart Entry ที่เขามีการอัปเดตการเปิดประตูแบบใหม่มานี่ฮะเห็นไหมเหมือนมีคนเปิดประตูให้เราเลยนะครับคันนี้ก็เรียกได้ว่า เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานมากยิ่งขึ้น และก็มีระบบประตูดูดนะครับหรือว่า soft close นั่นเอง อย่างคันนี้ นี่เห็นไหมจุดชาร์จแบตเตอรี่ไฮบริดของรถคันนี้นะครับจะอยู่ด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับซึ่งแบตเตอรี่ไฮบริดของรถคันนี้นะครับจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับอยู่ที่ 22 กิโลวัตต์ hour นะครับชาร์จ 1 ครั้งก็วิ่งได้ไกลถึง 85 กิโลเมตรเลยนะและที่สำคัญครับสามารถชาร์จได้เร็วสูงสุดนะครับอยู่ที่ประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงเท่านั้นต่อ 1 การชาร์จก็วิ่งได้ไกลขนาดนี้แล้วก็ประหยัดน้ำมันได้ถึง 55 กิโลเมตรต่อลิตรด้วยครับและตอนนี้นะครับผมอยู่ด้านท้ายของตัวรถนะครับเรียกได้ว่าโอ้โหไฟท้ายเขาสวยมากๆดูหรูหราน่าใช้งานครับการตกแต่งต่างๆนะครับเป็นชุดแต่ง M Aero Part รุ่น Top Option เต็มนะมีกล้องรอบคัน ไฟท้ายนี่ก็ lean มาให้ดูแบบว่าโฉบเฉี่ยวดูหรูหรามากยิ่งขึ้น ตกแต่งนะครับตัดกับในส่วนของวัสดุที่เป็นโครเมียมแบบนี้ ชุดแต่งด้านล่าง rear bumper เนี่ยก็จะเป็น M Aero Part เซนเซอร์รอบคันเลยนะฝากระโปรงด้านท้ายนะครับจะมีในส่วนของ Kick Sensor แบบนี้ให้ใช้งานครับเรียกได้ว่าใครที่มือไม่สะดวกนะก็สามารถใช้ท่าเตะแบบนี้เปิดฝากระโปรงด้านท้ายได้ แล้วก็อุปกรณ์การชาร์จนะครับอยู่ในถุงนี้นะครับเรียกได้ว่ามาแบบจัดเต็มเลย สภาพสวยๆนะครับอุปกรณ์ครบแน่นอนนะภายในตัวรถนะครับหรูหราสปอร์ตน่าใช้งานมากๆเลยนะครับแล้วก็เบาะภายในนะครับมีความแบบว่านั่งสบายมากๆเลยนะเป็นเบาะที่ใหญ่นะครับเรียกได้ว่ารองรับกับสรีระของคนตัวใหญ่อย่างผมได้สบายมากๆออปชั่นต่างๆจัดเต็มมาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวหลังคานะครับที่เป็นโพโลมาเป็นบานกระจกแก้วนะครับนอกจากนั้นนะครับยังมีในส่วนของหน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่นะมีกล้องรอบคันให้ใช้งาน ดีไซน์ภายในของคอนโซลนะครับอันนี้ก็ปรับมาใหม่เหมือนกันนะเป็นแบบ crystal light นะแล้วก็มีแสง ambient light อยู่ด้านล่างนะครับสามารถปรับตั้งค่าแสงได้ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลนะครับตกแต่งด้วยวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์คอนโซลตรงเกียร์นะครับตรงนี้ก็จะมีในส่วนของ BMW iDrive นะฮะที่เป็นการตกแต่งด้วยคริสตัลแบบนี้ แล้วก็เกียร์นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดนะปุ่ม Start ก็จะอยู่ตรงนี้ครับสภาพสวยๆเลยโหมดการขับขี่นะครับ Adaptive Cruise Control โหมดกล้องรอบคันก็สามารถเลือกใช้งานได้จากตรงนี้ครับสำหรับห้องโดยสารตอนหลังนะครับมีความหรูหราน่าใช้งานมากๆเลย แล้วก็พื้นที่ใช้สอยนะครับขึ้นชื่อในเรื่องของความใหญ่ความกว้างนะเรียกได้ว่าอภิมหาอลังการเลยนะครับคันนี้ก็เบาะหนังนะครับจะมีในส่วนของเบาะนั่งที่เรียกได้ว่ามีออปชันเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเบาะอุ่นเบาะเย็นนะครับหรือว่าเบาะนวดนะฮะและที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับอย่างคันนี้นะครับจะมีในส่วนของตัว Theater Screen นะครับซึ่งคันนี้จะได้จอแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมดูความทันสมัยนะครับคันนี้เหมือนนั่งดูหนังนะอยู่ในรถคันนี้เท่านั้นเลยนะ บอกเลยว่าหรูหราเทคโนโลยีทันสมัยมากๆ หน้าจอตัวนี้นะครับมีขนาด 31 นิ้วนะครับและที่สำคัญคือเป็นหน้าจอที่มีความชัดระดับ 8K เลยนะครับและคันนี้นะครับใครที่ชอบดูซีรีส์หรือว่าดูในส่วนของสตรีมมิ่งนะครับก็สามารถเลือกชมได้นะไม่ว่าจะเป็น Prime Video Netflix YouTube App Store หรือว่าแอปอื่นๆครับคุณก็สามารถเลือกลงเอาไว้ใช้งานได้ และที่สำคัญคือเขาสามารถ split หน้าจอได้ด้วยนะ สามารถเลือก center นะครับให้มาฝั่งซ้ายหรือว่าฝั่งขวาก็ได้ เครื่องเสียงคันนี้นะครับยิ่งเป็นจุดเด่นใหญ่เลยนะครับเป็นเครื่องเสียง Bowers and Wilkins ลำโพงถึง 14 ดอกนะให้น้ำเสียง Surround Sound System ยังไม่พอนะฮะที่สำคัญก็คือเบาะนะครับเป็นเบาะนวดนั่งสบายมากๆเลยครับ ในส่วนของปุ่มควบคุมนะครับ อันนี้จะเป็นควบคุมตัวหน้าจอนะครับ Theater Screen นะครับ อยู่ฝั่งซ้ายและขวาของผู้นั่งโดยสารตอนหลัง ตรงแถบประตูนะครับ และก็ที่สำคัญคือในส่วนของตัวหน้าจอเองเนี่ยมีความกว้างนะฮะ คันนี้ก็สามารถปรับเลือกค่าของตัวหน้าจอได้เป็น 16:9 หรือว่า 21:9 หรือว่าขนาด 32:9 เต็มจอเลยก็ได้นะครับ ถัดมานะครับในส่วนของเบาะที่นั่งตอนหลังนะครับก็สามารถที่จะเลือกออปชันการใช้งานได้ ไม่ว่าจะเป็นการปรับตั้งค่าองศาของตัวเบาะนะฮะหรือว่าต้องการที่จะเป็นเบาะนวดนะฮะอันนี้ก็สามารถเลือกในส่วนของจุดนวดได้ ไม่ว่าจะเป็น shoulder คอบ่าไหล่ได้หมดเลย lumbar support ก็ได้นะครับ นอกจากนั้นนะครับใครที่ต้องการนอนนะครับก็สามารถเข้าฟังก์ชันที่เป็นคำว่า seat นะครับแล้วก็เข้าไปที่ adjustment นะฮะแล้วก็เลือกนี่เห็นไหมรูปคนนอนที่ตัวเบาะที่นั่งนะครับ อันนี้ก็สามารถเลือกได้นี่เห็นไหมเดี๋ยวผมกดให้ดูเลยครับเบาะนะครับในส่วนของผู้โดยสารตอนหน้านะครับเขาจะพับลงไปแบบนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเบาะที่ผมนั่งอยู่เนี่ยเขาก็จะปรับนะครับเอนนอนได้นะคันนี้ก็บอกได้เลยว่าเพิ่มความสะดวกสบายแล้วก็ความหรูหรามากๆเลยนะและนี่ก็คือที่สุดของความหรูหราน่าใช้งานเลยนะครับกับรถสไตล์ผู้บริหารคันนี้ เรียกได้ว่ารุ่น top option เต็มเลยนะครับ ปีใหม่ไมล์น้อยด้วยกับซีรีส์7นะครับ นี่คือ 750e M Sport Plug-in Hybrid ปี 2024 เลขไมล์เพียงแค่ 15,000 โลเท่านั้น และที่สำคัญนะครับ ประหยัดกว่ารถใหม่นะครับ ถึง2,600,000 บาทเลย หากใครสนใจรถคันนี้ขอเสนอค่าตัวเขาเพียงแค่ 4,390,000 บาทเท่านั้นครับ สนใจคันนี้รีบติดต่อที่ONE2AUTO ได้เลยครับ ที่เบอร์โทร 0616745885 ครับ ช่องทางอื่นๆนะครับ ติดต่อที่ONE2AUTO ได้เลยครับ ที่ Facebook TikTok YouTube หรือว่าเว็บไซต์นะครับ โดยเฉพาะเว็บไซต์ www.one2auto.com ตรงนี้พิมพ์แล้วก็คลิกเข้ามาได้เลยข้อมูลครบถ้วนแล้วก็ดูได้ตลอด 24 ชั่วโมงด้วยครับ และรถทุกคันของONE2AUTO นะครับรับประกันเลยรถบ้านแท้100%ไม่มีรถชนหนักอย่างแน่นอนที่สำคัญเรามี warranty ให้กับลูกค้าทุกท่านถึง 3 ปีหรือ 30,000 กิโลคุ้มครอง 128 รายการและคุ้มครองทั่วประเทศด้วยONE2AUTO ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมครับ สวัสดีครับ